วันนี้นะคะกาญจะชวนเพื่อนๆมาทำคอหมูทอดกรอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็เจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะ อย่างที่รู้ๆกันนะ คอหมูส่วนมากจะเอาไปทำเป็นคอหมูย่างใช่ไหมคะ เลยวันนี้การจะเอามาทำอีกหนึ่งเมนูคอหมูค่ะ นั่นก็คือคอหมูทอดกรอบค่ะ นี่เลยค่ะ คอหมูนะคะที่การได้มานะคะ เขาจะเป็นชิ้นยาวๆชิ้นใหญ่ๆนะ การก็จะหั่นให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ นี่เพื่อสะดวกในการทอดเนาะค่ะ ปริมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ เอาคอหมูค่ะ ใส่ลงไปในอ่างผสมแบบนี้เลยค่ะ หมักด้วยผงปรุงรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาพอไม่ต้องเยอะนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อน ซอสปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนเนาะ น้ำตาลทรายค่ะ นิดเดียวพอนะคะ ตัดรสค่ะ เดี๋ยวเขาจะเค็มเกินไป จากนั้นให้เพื่อนทำการคลุกเคล้าค่ะ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ นี่กันจะชอบแบบให้ออกมีกลิ่นพริกไทยหน่อยเนาะทำกินเองเนาะ ชอบอะไรเราก็ใส่เลยค่ะ จัดเลยตามความชอบ รสชาติเอาให้ได้ตามใจเราเลยนะคะ แอบชิมได้เนาะ จังหวะนี้ จะเติมจะเพิ่มอะไรเราก็ เอามาแตะแตะลิ้นเนาะ แล้วก็เอาไปบ้วนน้ำทิ้ง <laughs> วิธีการชิมของกัน เราไม่ต้องปรุงให้เข้มข้นมากนะ เดี๋ยวกันจะมีน้ำจิ้มแจ่วนะคะ สูตรเด็ดค่ะ สูตรไม่เค็มมากนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว เมื่อขยำคลุกเคล้านะคะ จนน้ำซอสนะคะเขาซึมเข้าไปในหมูเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เพื่อนใช้แป้งทอดกรอบค่ะ การจะใช้แป้งทอดกรอบเนาะ ใส่ไปก่อนนะคะ หนึ่งช้อน เราใส่แล้วเราก็ขยำเนาะ ขยำดูก่อน พอขยำจนแป้งละลายหมดแล้ว เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งช้อนนะคะ เป็นช้อนที่สองแล้วนะคะ ที่การใส่ลงไป ใช้เป็นน้ำเย็นจัดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นิดหน่อยค่ะ ประมาณสองช้อนพอ เราจะไม่ต้องการให้แบบเหลวมากเนาะ เราใช้แป้งคลุก ไม่ใช่ว่าชุบแป้งทอดนะคะ อ่า แล้วการก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ระหว่างรอหมักหมูนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรแซ่บๆกันค่ะ พริกป่นค่ะ การจะใส่พริกป่นก่อนนะ เป็นอันดับแรก แค่เรียงลำดับการใส่อะค่ะ แค่นี้เขาก็จะไม่เค็มมากแล้วนะคะ เนี่ย พริกป่นค่ะ มากน้อยตามความชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ตาลค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มีอะไรใส่ให้หมดก่อนเลยนะคะ การจะใส่ตัวน้ำปลาค่ะ เป็นอันดับสุดท้าย นี่แหละค่ะ เป็นการกำหนดนะคะ ว่าจะให้เค็มมากหรือเค็มน้อยค่ะ คือเราจะใส่ของแห้งปริมาณของที่ใส่ไปก่อน เพื่อที่จะกะปริมาณนะคะ น้ำตาลทราย อ่า นี้เข้าไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วอันนี้การคั่วเองนะ คั่วเองตำเองเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ การจะลงให้นะคะ การคั่วข้าวคั่วแบบโบราณนะ ทำข้าวคั่วแบบโบราณค่ะ ไว้ใส่ราบไว้ทำน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ สะดวกดีค่ะ อ่า ปริมาณมากน้อยแล้วแต่เลยนะ ความชอบ ใส่ไปเลยค่ะ แต่อย่าใส่มากนะ พอเวลาตั้งนานๆแล้วเขาจะอืดเนาะ เขาจะอืดน้ำขึ้นมา ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่เลย ตัดเปรี้ยวด้วยตัวน้ำมะนาวนะคะ หลังจากนั้นอันดับสุดท้ายเลยค่ะ ใส่ของทุกอย่างที่มีอยู่นะครบหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลาเลยค่ะ นี่ก็จะทำแบบแห้งๆข้นๆนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างค่ะ น้ำตาลเนาะ น้ำตาลปึกก็ให้บี้ๆลง นี่แหละค่ะ วิธีนี้ค่ะจะทำให้ตัวน้ำจิ้มแจ่วอะเนาะเขาจะมีความเค็มน้อย อ่า ไม่เค็มมาก แล้วก็จะได้น้ำจิ้มแบบข้นๆแบบนี้นะคะ สามารถเอาไว้กินกับจิ้มจุ่มได้เนาะ อืม พูดถึงจิ้มจุ่มแล้วอยากกิน อืม หอมข้าวคั่วมากเลยค่ะ ข้าวคั่วบอกเลยค่ะ คั่วแบบสูตรโบราณ โบราณโบราณจริงๆเลยนะคะ คั่วง่ายๆค่ะ แต่เขาจะคงความหอมได้แบบยาวนานเลยนะ กลิ่นดีมากเลย นี่แหละค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนชิมรสดูเนาะ เอารสชาติให้ถูกใจเลยค่ะ เขาก็จะแค้นๆแบบนี้เนาะ อ่า เนี่ยแหละค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เราก็จะรู้แล้วค่ะว่ารสชาติเป็นอย่างไรเนาะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เขาจะไม่เค็มมากนะคะ นี่น้ำจิ้มแจ่วสูตรไม่เค็มมากค่ะ อร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ อ่า ทีนี้เพื่อนๆมีเป็นผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งเนาะ ต้นหอมผักชี หรือว่าหอมใหญ่ หอมแดง เออ หอมแดงอะค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ ของการมีเป็นต้นหอมซอยแบบนี้นะคะ ก็ไม่แปลกค่ะ ใส่เลยค่ะ อ่า ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ของการเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใส่เป็นผักชีฝรั่งอะค่ะ เขาก็จะให้ความหอมเนาะ ของการไม่มี การมีแบบนี้ นี่แค่นี้ แค่น้ำจิ้มก็กินขาดแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดหมูกันค่ะ ค่ะ เราจะมาทำการทอดหมูกันนะคะ น้ำมันใส่กระทะพอประมาณนะคะ ให้น้ำมันร้อนเลยค่ะ น้ำมันร้อนจัดให้เพื่อนเบาไฟเหลือไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ แล้วหมูของเราหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หมูที่หมัก เอาหมูที่หมักของเราค่ะ ลงไปทอดเลย ทอดไปเลยค่ะ ให้สังเกตนะคะ อีกด้านหนึ่งเขาเริ่มเหลืองอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปกลับเขานะคะ อันนี้ก็ปล่อยของเขาไปเลยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ในเวลาการทอดค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ สังเกตดูนะคะ คอหมูเริ่มมีความเหลืองแล้วค่ะ จากด้านล่างเนาะ อ่า ให้เพื่อนทำการกลับด้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทอดต่อไปค่ะ ทอดให้สีเหลืองสวยทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่ของการเกรียมมากเกรียมน้อยแล้วแต่จัดเลยค่ะ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าการเผลอ เผลอไปนิด สีเข้มไปหน่อย นี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ สีก็จะเข้มๆ อ่าโอเคค่ะ เสร็จแล้วตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะหน้าตา คอหมูทอดกรอบนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวการไปทอดให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า คอหมูทอดกรอบนะคะ พร้อมน้ำจิ้มแจ่ว แซ่บมากเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ วิธีการทำแบบที่การทำนะคะ รับรองค่ะ ไม่เค็มมากนะคะ นี่เลย ทำกันง่ายๆเลยค่ะ ของว่าง มื้อสังสรรค์กับแก้มกับข้าว จัดได้หมดเลยค่ะ นะคะ ทำง่ายๆกันค่ะ อร่อยไม่แพ้กับคอหมูย่างเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆ มาฝากกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ